สวัสดีครับFC ทุกท่านครับ วันนี้นะครับก็มานำเสนอนะครับ ว่าวนะครับว่าวไล่นกนะครับผม ก็ยังสงสัยอยู่ว่ามันไล่นกได้จริงไหมนะครับ สั่งซื้อมาในเพจนะครับผม มา ลองดูนะครับ เพราะว่าเห็นขับรถผ่านไป ตาม ข้างถนนนะครับ เห็นเขาห้อยนะครับ ในทุ่งนานะครับ ผมก็เลยว่า มันไล่นกได้จริงหรือเปล่านะครับ คือเวลาที่ห้อยขึ้นไปมันจะเป็นรูปนกนะครับ มันเหมือนนกตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็กนกตัวเล็กๆทั้งหลายก็จะกลัวนะครับ อันนี้เป็นปาก นะครับ ตอนมันพัดมันลอยติดลมเนี่ยมันจะเหมือนนกนะครับ ซึ่งผมว่าช่วงแรกๆนะครับ อาจจะ ได้ผลนะครับ แต่นานไปนี่ นกมันก็คง วิวัฒนาการมันก็คงปรับสภาพนะครับ เรียนรู้ที่จะ มากินข้าวได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าก็ต้องลองดูนะครับเผื่อมันได้ผลนะครับ เพราะว่ามันเป็น อุปสรรคนะครับ ของชาวนานะครับ ที่ เวลาทำนาแล้วเนี่ย ช่วงที่ข้าวออกรวงนะครับ ช่วงที่ข้าว เป็นน้ำนมขึ้นมาเนี่ยนะครับ นกจะชอบมากินนะครับผม ก็จะเป็นปัญหาทำให้ ผลผลิตนะครับ ได้ไม่เต็มที่นะครับ ก็เลยต้องคิดหาวิธีต่างๆนะครับ บ้างก็ใช้ สาย เทปนะครับเขาดึงออกมานะให้มันมีแสงยิบยับยิบยับนะครับผม หรือบางคนก็เอาถุงไปมัด บางคนก็ทำหุ่นไล่กานะครับ นี่ก็มาใหม่นะครับ นก นะครับ อันนี้ก็ทำนกออกมาบินนะครับ แต่ถ้าช่วงที่มันไม่มีลม นะครับ มันอาจจะไม่บินนะครับผม ซึ่ง แถวบ้านผมเนี่ยลมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ช่วงที่มันมีลมมันก็บินอยู่ครับ แต่ช่วงไม่มีเนี่ยนกจะ แอบมากินข้าวหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องลองดูนะครับ ผมได้ลองไปก่อนหน้านี้แล้วก็คือ เอามาห้อย2วันนะครับ2วันแล้ว ทีนี้คอยสังเกตดูนะครับ เหมือนไม่ค่อยมีนกนะครับ <laughs> หรือว่าเป็นเพราะ ใช่หรือเปล่านะครับ เพราะไอ้ตัวนี้หรือเปล่า หรือว่าเป็นเพราะ ช่วงที่มัน ไม่ค่อยมีนกมานะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูอีกสัก 4-5 วันนะครับ ต่อจากนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆนะครับ เดินออกไปดูนะครับ เอากล้องไปถ่ายตรงที่ ผมห้อยไว้2ตัวนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ อาจจะมีลมมานิดหน่อยนะครับ มีลมมานิดหน่อย เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับผม ตามมาครับ ครับผม อันนี้ก็เป็นตอนนี้ลมไม่มานะครับ ลมไม่มา ก็จะเป็นนิ่งๆนะครับ ดูตัวโน้นนะครับ ตัวโน้นกำลัง มีลมขยับหน่อยนะครับ คือเขาบอกว่า ถ้า นกมานกจะกลัวนะครับ ผมก็ยัง ตอนนี้ยังไม่เห็นนกบินมาเลยครับ นะครับ เดี๋ยวขยับกล้องนิดนึงนะครับ นี่ครับ อันนี้ตัวนี้กำลังบินครับ บินแล้วครับ บินแล้ว นกจะกลัว จริงหรือไม่นะครับผม อันนี้ต้องมาพิสูจน์กันนะครับ ผมจะคอยสังเกตนะครับ <laughs> ลมไม่มาอีกแล้ว อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับ ไอ้ตัวนั้นก็ อันนี้ผมซูมกล้องนะครับ วันนี้ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ มาแล้ว มาแล้ว ลมแล้ว ลมขึ้นแล้ว กำลังบินนะครับ ก็จะเหมือนนกนะครับ ซึ่งมันตามหลักธรรมชาติแล้วก็คงจะกลัวจริงๆนะครับ แต่ถ้านานไปนะครับ มันก็คงชินนะครับ ไอ้นกก็คงชินนะครับ มันก็จะปรับตามสภาพมันก็คงไม่กลัวนะครับ <laughs> ช่วงแรกๆก็คงจะใช้ได้ผลนะครับ ผมสังเกตผมเอามาปักไว้เนี่ย ยังไม่ค่อยมีนกบินมาเลยนะครับ ผมนั่งอยู่ในบ้านสังเกตนะครับ อันนี้ก็ แต่ถ้าลมมาแรงๆนะครับผม ลมมาแรงๆก็จะบินขึ้นสูงนะครับ ก็จะเป็นเหมือนนกนะครับ ถ้าลมค่อยๆอย่างนี้ก็ ไม่เหมือนเท่าไหร่นะครับ อันนี้เริ่มมีลมหน่อยแล้ว เราก็ห้อยไว้อย่างนี้แหละครับ ตัวหนึ่งก็ไม่แพงนะครับ 40-50 บาทนะครับผม บินแล้ว ส่วนตัวนั้น ก็ประจำหน้าที่กันคนละจุดนะครับ อันนี้ก็คือข้าวในนานะครับผม ข้าวในนา กำลังงามนะครับ ที่มันแบ่งๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผม ใช้ปุ๋ยธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะครับ อันนี้คือนาอยู่หน้าบ้านผมนะครับ ครับผม เราก็ ไปดูกันแล้วนะครับ สำหรับ อินทรีไล่นกนะครับ หรือว่าวไล่นกนะครับ ผมห้อยไว้2ตัวนะครับ ทดลองมา2วันนะครับ ดูเหมือนจะ นกจะไม่ค่อยมีนะครับ แต่ลมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ มันก็เลยดูแล้วไม่สวยเหมือนทุ่งนาคนอื่นเนี่ย ที่มันโล่งนะครับ เวลาเขาห้อยเนี่ยมันจะบินตลอดนะครับ ลม ไออินทรีตัวนี้จะบินตลอดเลยนะครับ บินเหมือนอินทรีนะครับ อย่างเงี้ยตลอด แล้วก็ ไอ้ นกมันก็กลัวนะครับ แต่ จุดบ้านผมนี่ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามี ต้นไม้ใหญ่นะครับ ด้านหน้าต้นมะขามคู่นะครับ แต่ก็เป็นผลดีนะครับ เพราะว่าลมพายุมาก็ช่วยชะลอนะครับ ก่อนจะถึงตัวบ้านก็ พอไปถึงต้นไม้ใหญ่ก็ช่วยบังนะครับผมนะครับ ผมว่า วิธีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ใช้ได้ผลนะครับ อยากจะให้ เพื่อนๆนะครับ ที่มีนาหรือว่า ตากของนะครับ ตาก ปลาตากเนื้อแดดเดียวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เราเอาไอ้เนี้ยนะครับ ไปบินนะครับ ไป ไอ้มัดใส่ไม้แล้วก็ไปเสียบไว้นะครับ ใกล้ๆบริเวณที่เรา ตากของนะครับ ผมก็จะช่วยได้ผมว่านะครับ ลองดูนะครับ ช่วยอาจจะไม่มากแต่ก็ยังดีนะครับผม นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม คลิปต่อไปผมจะพา FC นะครับ ไปดูผักขะแยงนะครับ ผักขะแยงซึ่งเป็นผักที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ที่อีสานและก็มีทุกๆภาคด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพา FC ไปดูนะครับผม คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม